สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มรถบ้านอีกแล้วนะครับผมอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับตั้มรถบ้านมานำเสนอเลยครับผมไม่ต้องพูดเยอะเลยฮะตัวนี้คนสั่งกันไว้เยอะมาก รีบมาเลย ใคร ถึงรถก่อนเอาไปก่อนนะฮะ เป็น Hyundai Grandstarex นะฮะ Hyundai Grandstarex VIP นะครับผมปี 2012 นะฮะ รุ่นนี้ตัวท็อปสุดตาราง Grand Starex เนี่ย ส่วนใหญ่คนหากันเยอะเป็น 7 ที่นั่งแท้โรงงานเลยนะฮะอ่ะไม่ต้องพูดเยอะเลยครับ มาดูที่ตัวรถนะฮะตัวรถนะครับ สีเดิมนะครับ พื้นสีเดิมมีเก็บสีริ้วรอยตามอายุนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอน 100%นะฮะ ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้แปลงหน้า Minor Change มาแล้วนะครับ แต่ที่สำคัญของ Rare Item อันนี้เป็นชุดแต่งจากเกาหลีนะฮะ เป็นบันไดข้างเป็น รุ่นลีมูซีนนะฮะ ของจากเกาหลีมาเลย สังเกตง่ายๆมันจะเป็น ชิ้นเดียวกับกาบ ชิ้นเดียวกับกาบไปเลยนะฮะเนี่ยฮะ แล้วก็มีเหล็กโครงเหล็กอยู่ข้างในแข็งแรงมาก เป็นสิ่งที่ฮุนไดมันน่าจะมีมาละ น่าจะมีมาแต่จริงๆอย่างที่บอกพอมีเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวรถมันกว้างไหมอาจจะต้องในการจอดหรืออะไรเนี้ยจะลำบากนิดนึงแต่มันสะดวกสำหรับ ครอบครัวที่มีเด็กและคนแก่อย่างยิ่งเลย มันเป็นบันไดขั้นแรกเลยฮะเหยียบขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาได้อย่างนี้สบายๆเพราะว่าถ้าเกิด คนแก่เนี่ยฮะยกขาขึ้นมาในระดับเนี้ย ก็สูงเอาเรื่องบางคนยกไม่ขึ้น แต่มันเป็นสิ่งที่ควรมีจริงๆเนี่ยฮะทุ่นมาได้เยอะ อ่ะมาเราโม้เบื้องบันไดกันพอสมควร อันนี้มันสวยฮะ มันเป็นของเดิมจากเกาหลีมาเนี่ยฮะ ภายในเดิมๆนะครับ7ที่นั่ง VIP นะฮะ เครื่องเสียงนะครับ เป็นจอ LG นะฮะ ระบบเครื่องเสียงเป็น JBL จากโรงงานนะครับผมเบาะเป็นVIP ปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางนะฮะ ปรับไฟฟ้า 4 ทิศทางก็คือเอนไปด้านหลัง ยกมาด้านหน้า รองน่อง ยกขึ้น ยกลง 4 ทิศทาง ส่วนเดินหน้าหรือถอยหลังนะฮะ เลื่อนจากตรงนี้ปึ๊บ เนี่ยฮะปึ๊บ นะฮะ โยกตัวนี้ เดินหน้าถอยหลัง โอเค มาดูด้านหลังกัน คันนี้เป็นประตูแมนนวลนะครับ ลืมบอกแมนนวลเลื่อนปกตินะครับ ไม่มีไฟฟ้า มีอย่าไปใช้เลย แนะนำจริงๆ ไม่ใช่ว่าไม่มีแล้ว อ่ะ ด้านหลังนะครับฮุนได Grand Starex VIP นะฮะ Grand Starex VIP บ่งบอกความเป็นตัวท็อปสุดนะครับฮุนไดเนี่ยจะแบ่งออกเป็น ถ้าเป็น Grand Starex จะเป็นออก2ประเภท Grand Starex จะมี Grand Starex Premium Grand Starex Premium จะไม่มีคอนโซลนะฮะถ้าเป็น Grand Starex VIP จะมีคอนโซลและมีจอให้นะครับผม คันนี้นะครับเดิมเดิมแน่นอนเนี่ยฮะตามสไตล์ตั้มรถบ้านแล้วไม่ได้ห่อเองนะบอกไว้ก่อนเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยครับผมมาดูใกล้ๆเลยฮะ เนี่ยพลาสติกจุดไหนไม่ได้แกะเนี่ยเราก็ตามเดิมเลยฮะ เบาะนะครับปรับนะฮะเป็นแบบลักษณะ60 40 เอนหลังได้นะครับนิดหน่อยนะฮะเนี่ยฮะเอนมาได้นิดหน่อยปรับไปหน้าได้นะครับเผื่อวางของวางอะไรนะฮะ ก็ ปรับมาแล้วเนี่ยอยู่ในระดับที่กำลังนั่งสบายเบาะเขาหนานุ่มหนามาก กำลังนั่งที่สบายเพราะว่ามากกว่านี้มันนอนแล้วมันก็จะดัน ลักษณะ นอนแล้วดันหลังนอนไม่ลง เนี่ยฮะผ้าม่านเดิมจากโรงงานนะครับมีโลโก้ฮุนไดมาให้นะครับผม ซอกเดิมตะเข็บสวยนะครับด้านท้ายนะฮะรถไม่มีชนแน่นอนนะครับผม ลืมบอกไปนะฮะเบาะตัวนี้นะครับ พับได้เหมือนกันนะฮะเนี่ยฮะพับปุ๊บนี่พับก้นขึ้นนะครับ พับก้นขึ้นก็คือพับ ปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้ในแนวนี้นี่อันนี้คือก้นที่เรานั่งนะครับพับขึ้นมาฟึบ พับขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อต้องการพื้นที่เนี่ยฮะ พื้นที่วางเบาะแถวหลังได้นะฮะ ตัวนี้ถ้าเลื่อนไปข้างหน้าเนี่ย ถ้าเลื่อนเบาะคู่ VIP ไปข้างหน้า1ล็อกนะฮะแล้วนี่เลื่อนขึ้นไปเนี่ย ได้ประมาณถึงเกือบ500 ลิตร400 กว่าลิตรตีซะ500 ลิตรเลยเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเป็นอย่าง3แถวจะได้400 กว่าลิตรนะฮะแต่ถ้าถอดเบาะแถวที่2ลงไปเนี่ยแถวสุดท้ายลงไปเนี่ยโอ้โหได้700-800 ลิตรแต่ถามว่า VIP ไม่ต้องถอดหรอกครับไม่จำเป็นต้องถอดแล้วเพราะว่าเบาะมันมีอยู่แค่นี้เอง โอเค มาดูในส่วนอื่นกันนะครับ เซ็นเซอร์ถอย4จุดนะฮะมีให้ครบนะครับผมกล้องถอยมีให้นะครับ กล้องถอยมีมาครบนะฮะ แม็กตัวนี้นะครับเป็นแม็กคู่ตัวมาเลยนะฮะแม็ก17นิ้วนะครับผม แม็ก17นิ้วนะฮะรัดยางฟอร์เคนมานะครับค่อนข้างใหม่เลยดอกเต็มเต็มเอียดเอียดเลยไม่ได้ใช้ คันนี้เจ้าของเดิมนะฮะมีคนขับรถดูแลอย่างดี แบบ ขัดสีขัดเบาะจนเจ้าของรถถึงกับบ่นนะฮะว่าเบาๆมือบ้างเถอะ เบาะเนี่ยขัดจน เขาก็ลื่น ลื่นนะฮะเราเลยต้องมาสปาอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคเบาะด้านหลังนะครับคนเครื่องส่งเครื่องเสียง JBL ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตรงนี้กันแล้วเดี๋ยวมาเปิดเดี๋ยวจะเปิดจอให้ดูอีกทีตอนขั้นตอนสุดท้ายนะครับ มาดูในส่วนของคอฟฟิศผู้โดยสารกันนะครับ มีแอร์แบ็ก2ใบนะฮะที่ด้านข้างแล้วก็คนขับนะครับผมตัวนี้นะฮะ คู่มือ book service นะครับ ประกันตัวนี้เป็นชั้น3นะฮะ ชั้น3หมดตุลา ใกล้หมดแล้วอันนี้ประกันคู่มือ book service นี่ใส่ถุงมาอย่างดี นะฮะตัวนี้เป็น USB นะครับสำหรับเล่นจอ Android นะฮะ จอ Android ความเป็นจอ Android ก็เล่นได้หมดทุกอย่างฮะได้เล่น YouTube Netflix ดูหนังฟังเพลงได้หมดนะครับผม โอเค ประตู manual ทั้งซ้ายและขวานะครับ เนี่ยฮะ หน้าตัวเนี้ยหน้าตาหล่อเหลานะฮะรถเดิมไม่มีชนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ cockpit คนขับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูห้องเครื่องนะครับ ขออนุญาตติดเครื่องนะฮะ ติดเครื่องนี่ไม่ใช่อะไรนะครับกุศโลบายขออนุญาตตากแอร์นิดนึง ร้อนเหลือเกิน มาดูเลยครับ ตัวนี้เป็นจอ Android เพิ่งติดตั้งใหม่นะครับผม ถามว่าทำไมหลายๆครับเป็นจอ Android มานะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยจอเดิม มันมักจะเรียกว่าจอไหม้จอไหม้ก็คือใช้ไปสักระยะหลายๆปีเนี่ย จอมันจะขึ้นฝ้าแล้วไหม้ก็คือแบบมันจะมองอะไรไม่ชัดเลย ทางตั้มรถบ้านก็เลยเนี่ยฮะตัดปัญหาเลยจับ ยัดจอ Android ไปให้เลยจบๆนะฮะ เพราะว่าจริงๆเป็นสิ่งที่ควรจะมีอยู่แล้วล่ะในรถเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนะฮะไม่ว่าจะเป็นใช้ GPS นะครับ ใช้ GPS ดูหนังฟังเพลง Netflix ให้ครอบครัวเด็กๆชอบอยู่แล้วฮะเด็กๆใช้เป็นทุกคน บางทีเราผู้ใหญ่นะฮะบางคนใช้ฟังก์ชันอะไร ยังงงๆอยู่ก็เรียกว่าเป็นบ้างไม่เป็นบ้างแต่เด็กๆเดี๋ยวนี้โอ้โหโยนแท็บเล็ตให้อันหนึ่งนี่ใช้เป็นทุกระบบนะฮะ อันนี้เป็น ที่เสียบนะครับที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับผมมีให้ครบนะฮะช่อง USB นะครับตอนนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราใช้มาเป็น ซ่อนไว้ในเกตแทนนะครับเพราะเราเปลี่ยนระบบแล้ว เนี่ยฮะปึ๊บจิ้มไปดูหนังฟังเพลง Google Map นะครับผม เนี่ยฮะ YouTube นะครับ Netflix นะครับผม จริงๆก็เรียกว่าครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะ พูดมาเยอะเลยคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 141,000 นะครับผมรถปกติไมล์ไม่เยอะนะครับใช้ทั่วๆไปฮะ โอเค มาเดี๋ยวขออีกนิดนึงเดี๋ยวจะพาไปดูจอหลังให้ เดี๋ยวพาไปดูจอหลังให้ลืมให้ดูนะครับคันนี้ เล่มทะเบียนมีให้ครบนะครับผมเนี่ยฮะ เล่มสวยๆนะครับรถสองมือนะฮะ มือแรกเป็น บุคคลนะมือที่สองก็จริงๆโอนเข้าบริษัทแหละจริงๆก็เป็นกรรมการบริษัทกันนั่นแหละฮะ โอเค เนี่ยฮะชอบมากเลยสำหรับบันไดชุดนี้นะฮะลีมูซีนเนี่ยปึ๊บเหยียบปึ๊บ ทำให้ขึ้นง่ายขึ้นเยอะอย่าเหยียบตรงนี้ต่ออีกขั้นก็ได้นะครับ เนี่ยฮะ จอนะครับ ตัวนี้เป็นจอไพโอเนียนะครับผมเนี่ยฮะจอไฟฟ้ากดขึ้นลงนะครับผม ปึ๊บ โอเคโทษทีนะ จอเครื่องเสียงตัวอ่านแผ่นเป็นของ Alpine นะครับผมนะฮะ ก็เล่นแผ่นเล่นอะไรผ่านตรงนี้ ขอพยายามปิดเสียงแล้วกันเนี่ยครับผมเล่นแผ่นได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นชุด power outlet นะฮะเสียบปลั๊ก ใช้เหมือนไฟ 220 โวลต์ได้นะครับผม มีตัวแปลงสัญญาณอยู่ด้านหลังคอนโซลนะฮะ เนี่ยฮะ power outlet มีให้ครบนะครับผมช่อง AUX สำหรับเล่นจอเล่นอุปกรณ์อย่างอื่นที่นำภาพขึ้นจอนะครับผม โอเคปึ๊บนี่ที่วางแก้วนะฮะสำหรับแถวหลัง ที่วางแก้วมีให้นะครับผม โอเค ปึ๊บ ปิดจอนะครับปิดตรงนี้เดี๋ยวจอมันก็จะดับไปเองนะครับผมเนี่ยฮะ ความเป็น VIP มันอย่างที่บอกครับก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะเก๊เป็นเก๊ระบบไฟฟ้านะครับสัมผัส ปึ๊บเนี่ยฮะ รีโมทมีครบนะครับผมรีโมทเล่นจอนะครับเนี่ยฮะในส่วนของตัวนี้เป็นเก๊ไฟฟ้าของ VIP เนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนกลอนประตูนั่นแหละฮะเหมือนกลอนประตูเวลาดันเข้าไปมันถามว่ามันเข้าไหมมันก็จะเข้านะฮะ แต่แนะนำนะครับผมก่อนจะปิดเนี่ย ฮะเป็นทริคง่ายๆนะครับจากคนที่เคยใช้นะฮะ กดปุ๊บเนี่ยฮะแล้วดันเข้าไปแล้วปล่อย เนี่ยฮะ กดตัวนี้ก่อนให้มันเปิดนะครับมันจะทำให้กลอนไม่บิดไม่เสียใช้งานได้นานขึ้นนะฮะ แอร์เพดานนะครับแอร์เพดานก็คือตัวนี้ ปรับจากด้านหลังนั่นเองแต่ต้อง control จากชุดหน้าก่อนนะครับชุดที่อยู่ด้านข้างตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับผม เนี่ยฮะเบาะไฟฟ้านะครับปรับยกน่องนะครับผมเนี่ยฮะ เอนหลังปึ๊บ ไฟฟ้าหมดนะครับใช้ได้นะฮะ ไฟฟ้าใช้ได้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน มาดูในส่วนห้องเครื่องกัน ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ A1 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนดีกว่าเสียงจะได้ไม่ดังไม่เข้าไมค์นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ A1 นะครับ174 แรงม้านะฮะ174 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่390 เศษนิวตันนะครับ391 392 โดยประมาณนะฮะ แรงบิดของรถตัวนี้นะครับค่อนข้างสูงนะฮะ ถ้าเทียบกับรถไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วแรงบิด เรียกว่าใกล้เคียงกันเลย สามารถ ทำช่วยในแรงต้นนะฮะช่วยในแรงออกตัวแรงต้นทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับแบกจำนวนผู้โดยสารน้ำหนักได้เยอะนะฮะเนี่ยฮะหลักๆเรามาดูกันเลยว่าเครื่อง A1 ดูกันยังไงนะครับผมเนี่ยฮะจะมี Core ID เอ้ยCore ID หรือตรงนี้คือชุดEGR นะครับผมเนี่ยฮะชุด EGR ชุดนี้นะฮะเปิดขึ้นมาปุ๊บจะเห็นเลย A1 A1 กับ A2 ถ้าเป็น A2 จะเป็น 175 แรงม้าจะต่างกัน 1 แรงม้าแต่ถามว่า A1 ดูแลง่ายไหมก็ไม่ยากสำหรับคนที่เคยใช้นะครับใช้มาแล้วก็ใช้ยาวกันจนปัจจุบันนี้ก็ยังมีเยอะนะฮะซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดง จริงๆมันเป็นรถที่ A1 จริงๆทั้ง A1 และ A2 อ่ะถามว่าถ้าเป็น Hyundai H1 เนี่ยถามว่าจุกจิกไหมไม่จุกจิกหรอกถ้าเทียบกับสไตล์รถตู้เหมือนกันนะฮะ ไม่จุกจิกดีเซลทั่วไปสามารถทำได้ทั่วไปนะฮะรถนะครับ body พูดถึง body เลยคันนี้ แก้มเดิมซอกเดิมพับในสวยนะครับผมนะฮะพับในสวยนะครับฝานะฮะ ฝานะครับน็อตต้องขออนุญาตขยับนิดนึงเพราะเราเก็บสีให้นะครับผม เก็บสีให้มีรอยขยับนิดนึงนะครับแต่ เนี่ยฮะซอกสวยพับในสวยนะฮะไม่มีการขยับที่มีขยับเพราะอะไรบางคนอย่างที่บอกครับ เก็บสีเนี่ย รถเนี่ยฮะรถเนี่ยอย่างที่บอก วิ่งมาเนี่ย10 กว่าปี ไม่มีสะเก็ดหินเนี่ยแปลก ไม่มีสะเก็ดหินแม้แต่เม็ดเดียวเลยนะแปลกถามว่าถ้ามี คนที่ใช้คุณพ่อบ้านหรือคุณแม่บ้านหลายๆคนก็จะมีการตำหนิติติงขึ้นมาสำหรับถ้าผมขายทั้งสภาพเดิมๆแบบนั้นนะฮะอย่างมีรอยสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ย เราเก็บให้แต่ถามว่าเก็บแบบไหนให้สวยเก็บโดยการถอดฝามาพ่นแต่ถ้าพ่นถามพ่นบนตัวรถได้ไหมบางคนเอ้ยมันน่าพ่นตัวรถได้ พ่นได้เพี้ยนแน่นอนเพี้ยนแน่นอนมันเป็นมุมหลบฝากระโปรงนะฮะรถจริงๆในการเก็บสีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย เวลาจะพ่นให้เนียนพ่นให้สมบูรณ์ที่สุดถอดมาแล้วพ่นจะไม่กวนชิ้นอื่นด้วยแล้วจะทำงานได้ดีกว่าเนียบกว่านะฮะถามว่ามันต้องมีแหละครับแต่ถามว่ารถชนไหมไม่ชนแน่นอนการันตี 1,000,000%นะฮะแต่บางคนเห็นบางท่านซีเรียส ว่าเอ้ย น็อตขยับนะอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ถามว่าขยับเนี่ยขยับเพื่อทำในสิ่งที่ดีขึ้นถ้ามันไม่ขยับเลยเนี่ยแสดงว่าไม่มีการเก็บหรือเก็บที่ตัวรถเก็บที่ตัวรถจริงๆมันก็ โอ้โหช่างนี่น้อยคนก็มีคนทำได้นะฮะก็เคยทำพยายามทำแต่ทำแล้วมันไม่ได้ดั่งใจขัดลูกตาจริงๆนะฮะ อ่ะโอเค ยางเต็มแม็กสวยนะครับผมอ่ะคันนี้ พูดกันมาเยอะละ พูดกันมาเยอะแล้ว Hyundai H1 นะครับ Grandstarex VIP นะฮะตัวนี้ออกห้างร่วม 2 ล้านนะครับในณปีนั้นนะครับ วันนี้นะฮะตั้มรถบ้านเลยนะครับ มานำเสนอเลยนะฮะอยู่ที่ราคา 499,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ 499,000 บาทนะฮะ ราคานี้เรียกว่าแบ่งกันใช้ดีกว่านะฮะ ใครได้ไปไม่ผิดหวัง ขายไม่แพงนะครับ ขายไม่แพง เน้นขายเร็วนะฮะ สนใจคันนี้นะครับ โทรหาตั้มรถบ้านได้เลยที่เบอร์ 0863175800 ฟังอีกครั้งนะครับ 0863175800 คิดถึงฮุนไดคิดถึงตั้มรถบ้านครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับ โทรมาคุยโทรมาปรึกษาถามสเปครุ่นรถหรือคอมเมนต์ช่วยกันได้นะครับ รบกวนนะฮะเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆนะฮะรถดี Channel นะครับผมนะฮะไม่ซื้อไม่หาอย่างที่บอกไม่ว่าอะไรเข้ามาเป็นอยากให้เป็น community คุยกันแนะนำกันได้ คนรู้มาสอนตั้มได้นะฮะคนรู้ คนไม่รู้มาถามตั้มได้นะครับ เราแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เราไม่ดูถูกเราไม่บูลลี่กันนะครับผมนะฮะ โอเค รบกวนนะครับเพื่อนๆนะฮะ ฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ